คุณลองเทียบนะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร สิบเปอร์เซ็นต์ คุณอยากโต สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คุณทำอสังหา เทพๆเลยนะ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เงินฝาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ปล่อยกู้ โห เงินปล่อยกู้ ถ้าตามกฎหมายก็สามเนาะ อ่ะ ตามกฎหมายแล้วกัน โอ้โห มีอะไรกัน ธนบัตร ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ต่อเดือน อ่า นี่หุ้นนะ ขอบคุณครับ ศูนย์จุดสี่ เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน คุณเห็นอะไรไหม คุณเทรดเดือนหนึ่งสองไม้ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือวันนี้ <laughs> วันเดียวคุณได้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คุณต้องทำอะไรอ่ะ ธนบัตรแค่ ศูนย์จุดห้า อสังหาต้องเทพเลยนะ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เงินฝากปล่อยกู้ โอ้โห คุณดู นั่งชิวๆจิ้มโทรศัพท์อยู่บ้านได้ละ สิบเปอร์เซ็นต์